สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่อง คนขายเหรียญ ชาแนล วันนี้ช่องคนขายเหรียญ ชาแนล ก็จะมาสรุป ข้อมูลเกี่ยวกับการคัดเหรียญเมื่อวาน วันนี้ เราก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการคัด พบเจอเหรียญ อะไรบ้าง พบเจอเหรียญที่เราต้องการหรือเปล่า คลิปวิดีโอนี้ ก็ไปรับชมพร้อมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชม มาดูข้อมูลเหรียญสองบาทก่อน นะครับ เหรียญสองบาท สีทองเหลือง ของรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสาม เหรียญปีพศนี้นะครับ ทางช่องของเรานี่พยายามค้นหาข้อมูลจำนวนการผลิต ไม่เจอไม่มีไม่พบ นะครับไม่พบจำนวนการผลิต แต่ ในการคัดเหรียญของ ทางช่องของเราก็พยายาม พยายามหาเหมือนกัน เนื่องจากว่า พบเจอน้อยเหลือเกิน คือ จากการคัดเนี่ยพบเจอน้อยนี่เราก็เลยอยากจะทราบข้อมูลจำนวนการผลิต ว่ามันเป็น เหรียญที่ เป็นเหรียญพศผลิตน้อยหรือเปล่าสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชนิดสองบาทสีทองเหลืองของรัชกาลที่สิบ นะครับ ก็ยังไม่มีการพบเจอข้อมูล ก็ถามใน หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นนักสะสมรุ่นใหม่รุ่นเก่า ตลอดจนคนคัดเหรียญ นะครับ ก็มีความเห็นตรงกันเหมือนกันว่า อาจจะเป็นปีพศที่ผลิตน้อยก็ได้นะครับ ทางช่องเราก็ไม่ได้ยืนยันนะครับ เพียงแต่ว่าเรามารีวิวให้ข้อมูล แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดหรือว่าท่านใดที่ คัดเหรียญ นะครับก็ลอง ค้นหาดูนะครับ ได้ข้อมูลอะไรแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับเหรียญสองบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สีทองเหลือง นะครับ ก็มาดูกันนะครับ เหรียญที่ทางช่องเรา แยกออก เหรียญทั้งหมดเมื่อวานนี้แลกมาก็ หมื่นหกพัน รวมทั้งเหรียญห้าเหรียญสิบ นะครับ ทีนี้เราก็คัด แล้วเหรียญห้าไม่ไม่เจอเหรียญสิบ ก็ เจอเหรียญเดียวก็คือเหรียญปีพศ นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เหรียญเดียว ในจำนวนเหรียญสิบ สี่พันนะครับ เหรียญห้านะครับเหรียญห้าเหรียญห้าเราก็ ไม่พบเจอนะครับ ไม่พบเจอ เหรียญที่เราต้องการ นะครับก็เลยแยกออกไป ไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมดู แต่ เหรียญบาท พบเจอหนึ่งเหรียญ แบบที่เราต้องการเราก็เลย มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับอีก นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นคลิปข้อมูลการคัดเหรียญ นะครับ ถุงละพันนะครับ เป็นเหรียญบาท นะครับเหรียญบาทถุงละพัน ก็จะมีอยู่ ทั้งหมด เจ็ดถุง นะครับเจ็ดถุงก็เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันนะครับ เจ็ดพันเจอหนึ่งเหรียญนะครับก็ถือว่า เป็นเหรียญที่หายากอีก เหรียญหนึ่ง นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับแบบไหน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ นี่ก็คือเหรียญที่ทางช่องของเราต้องการนะครับ เหรียญนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ที่เราพบเจอเมื่อวานนะครับจากการคัดเหรียญ เหรียญบาท เจ็ดพัน เหรียญ นะครับ พบเจอหนึ่งเหรียญก็คือเหรียญนี้ แบบที่เราต้องการ นะครับ ก็คือ พระเศียรตรง ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเราอยากได้พระเศียรขวางปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่พบเจอสักที ประกาศรับซื้อก็ไม่มี ท่านใดเอามาขายนะครับ ก็ยังประกาศรับซื้ออยู่ยังรับซื้ออยู่นะครับสำหรับพระเศียรขวาง ปีพศสองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปีพศอื่นยังไม่รับนะครับ รับ รับพระเศียรขวางปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อที่จะเอามาคู่กันกับเหรียญนี้ นะครับ นี่ก็คือข้อมูลการคัดเหรียญวาน มาให้ผู้ชมได้ดูกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันกับคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ